สวัสดีครับ พี่เข้มทางบอลนะครับผมวันนี้ก็ยิ้มกันสายๆเลยดิ เมื่อวานให้ 1 ตัวเน้นๆไปนะครับผม Nottingham Forest เจอบาร์ลี่ กดไป 3-0 โอ้โหเกือบไม่เอาทรงเลย <laughs> โอเค ก็ เมื่อวานก็ให้เน้นๆหนึ่งตัวเข้าเต็มๆไปนะครับผมแต่อย่าลืมนะใครอยากเข้ากลุ่มกับผมนะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์มานะครับผมเดี๋ยววันนี้มาแถมบอลไทยให้อีก 2 ตัวแล้วกัน ก็ไปที่คู่แรกนะครับผมนครราชสีมาต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายนะผมก็เตะเวลา6โมงเย็นนั่นเองนะครับนครราชสีมาฟอร์มพันหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ส่วนเชียงรายนะผมชนะ 3 แพ้2 head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับผมก็ถือว่าดูเดือดมากก็เป็นเชียงรายเฉือนชนะ โคราชได้ 3-2 นะครับผมส่วนนัดล่าสุดนะครับผมสำหรับนครราชสีมาก็เสมอก็เชียงใหม่มา 2-2ครับผมแล้วก็ไปเยือนเทโรชนะเทโรมาด้วย แล้วก็ไปเยือน SCG เมืองทองก็พ่ายมาถึง 4-1 นะครับส่วนทางเชียงรายนัดล่าสุดนะผมก็เพิ่งบุกไปเยือนประจวบกดมาถึง 3-1 ไปเยือนราชลีมิตรผลชนะ 1-0 นะผมไปเยือนเชียงใหม่ชนะ 1-0 คือฟอร์มไปเยือนของเชียงรายดูโหดมาก มาดู ลำดับกันนิดนึงนะผมตอนนี้นครราชสีมาอยู่ที่ 9 นะครับผมเตะ 17 นัดชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 6 นะครับผมส่วนเชียงรายนะครับผมชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ไปแค่ 6 นะครับฟอร์มในบ้านของนครราชสีมานะผมก็คือเตะมา 8 นัด แพ้แค่นัดเดียวนะผมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 1 ส่วนฟอร์มไปเยือนของเชียงรายดูโหดมากนะครับ ก็คือว่าเตะ 8 นัดชนะไปถึง 7 นะผมแพ้ไปแค่นัดเดียวถือว่าโหดสัสๆเลยตอนนี้แต่ถ้าให้ผมมองแล้วผมมองว่าเจ้าบ้านดูเหนียวแน่นกว่า ฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านก็ถือว่าดูดีสู้ทีมใหญ่ได้นะผมแต่เชียงรายก็ดูดุดันนะผมแต่ว่าถ้านัดนี้ให้ผมมองผมก็มองว่านครราชสีมาไปได้นะครับผมแต่ถ้าใครชอบสกอร์ต่ำสูงคู่นี้ผมแนะนำให้ไปสูงดีกว่านะแต่ว่าถ้าแบบถามว่าชอบตัวที่สุดคือนครราชสีมาไปได้เลยนะครับแล้วไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็เป็นราชบุรีมิตรผลกับ SCG เมืองทองนะก็เตะเวลา6โมงเหมือนกันราชบุรีมิตรผลนะฟอร์มชนะชนะ2แพ้2เสมอ1ส่วน SCG เมืองทองฟอร์มชนะชนะ2เสมอ1เสมอ2แพ้1นะครับเฮดที่เคยเจอกันนะผมเป็น SCG เมืองทองเฉือนชนะไปได้ 2-1 นัดล่าสุดของราชบุรีนะครับผมก็เพิ่งพ่ายกับเชียงรายมา 1-0 นะผมเสมอ บางกอกกล๊าสนะครับแล้วก็ไปเยือนชลบุรีก็โดนชลบุรีมาด้วย ส่วน ทาง SCG เมืองทองนะผมเพิ่งเสมอกับ BU มานะผม 2-2 แล้วก็ไป เสมอกับชลบุรีแล้วก็ชนะนครราชสีมาในบ้านตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าดูลำดับตอนนี้นะผมก็ถือว่า SCG เมืองทองอยู่ที่ 7 นะครับผมก็แข่ง 17 นัดชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ไป 10 ส่วนราชบุรีนะผมชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 8 นะผมแต่ว่านัดนี้ผมมองว่าราชบุรีในบ้านดูดุกว่านะครับผมดูดุกว่า นัดนี้ผมมองว่าราชบุรีนัดนี้จิ้มได้นะผมตอนนี้ขอจิ้มไปที่ราชบุรีมิตรผลนะครับผมวันนี้ก็จัดไปแถมให้2ตัวนะครับผมบอลไทยเน้นๆนะใครอยากเข้ากลุ่มอย่าลืมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะผมบอกแจ่มๆอีกเยอะนะ